สวัสดีครับ พบกับช่องลุงยองชาวสวน channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็มี trick ดีๆนะครับ ในการที่ทำให้นกเชื่อง มาฝากกันนะครับผม ลองนำไปใช้กันดูนะครับผม ขั้นแรกนะครับผม เราก็ นกของเราใช่ไหมครับผม เราก็จะเอานกกรงเราแขวนนั้นนะครับผม ให้อยู่ระดับหน้าอกเลยนะครับผม คือให้อยู่ บริเวณแบบ ที่คนเดินผ่านพลุกพล่าน เหมือนในบ้านใช่ไหมครับผม กลางบ้านผมจะเดินผ่านบ่อยใช่ไหมครับผม ไปห้องน้ำไปอะไรเราก็แขวนมานะ แขวนให้อยู่ในระดับอก คือห้อยมาให้เดิน ในระดับอกใช่ไหมครับผม แล้วเราพยายามเดินผ่านใช่ไหม แต่เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผม เราจะพยายามเดินผ่านมันให้เยอะให้บ่อย บ่อยๆเยอะๆนะครับผม พอมากๆวันหนึ่งมันชิน มันรู้สึกว่า มันรู้สึก ชินนะจนชินนะครับผม แล้วนกก็จะคุ้นขึ้นนะครับผม นกก็จะเชื่องขึ้น นี่วิธีแรกใช่ไหมครับผม แล้ววิธีต่อไปนะครับผม พยายาม เวลาเราให้อาหารนกอาหาร ให้ผลไม้ให้อะไรใช่ไหมครับผม เราก็พยายามล้วงมือใช่ไหมครับผม มือเราไม่ต้องไปเตะไปจับนกอะไรนะครับผม เราก็ เปลี่ยน ถ้วยอาหาร เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนผลไม้ คือได้ยื่นมือทุกวันทุกวันทุกวัน นกมันก็จะสังเกตนะครับว่า มือที่ล้วงไปเข้าออกเข้าออกไม่เป็นอันตรายต่อมันใช่ไหมครับผม ครับผม มันรู้ว่าเราไม่ได้ทำอันตรายต่อมัน มันรู้สึกปลอดภัย พอเราทำบ่อยๆ มันก็จะเริ่มเชื่องนะครับผม มันก็จะเริ่มให้ใจนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นกกรงหัวจุกนะครับผม เมื่อเรา ที่ผมแนะไปตอนแรกก็คือแขวนใช่ไหมครับผม แขวนให้อยู่ ใกล้คนเลยนะครับผม ในรัศมีที่คุณเดินผ่านอยู่ไม่ไกลนะครับ บริเวณอกใช่ไหมครับ แขวนให้เดิน สองข้อที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ พยายามล้วงมือเข้าไปในกรงบ่อยๆนะครับ เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็อีกวิธีนะครับ วิธีที่สาม เราต้องจับจุดนกให้ออกนะครับผม นกบางตัวมันชอบไม่เหมือนกันนะครับผม ผมเคยได้แกป่ามานะครับผม คือนกปกติมันชอบหนอนใช่ไหมครับผม ตัวนี้มันชอบไข่มดแดงนะครับผม คือได้กินไข่มดแดงแล้วผมรู้สึกว่าเขาจะอารมณ์ดีนะครับผม อารมณ์ดีเชื่องเร็ว แต่บางตัวกับหนอนนะครับผมบางตัวก็จะชอบหนอนมาก แต่บางตัวเราจับทิกได้ว่าชอบไข่มดแดงเราก็เอาไข่มดแดงมาให้บ่อยๆบ่อยๆแล้วก็ นั่งเล่นกับเขาไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อเวลามันนานๆ การคุ้นชินเมื่อเขาให้ใจเรานะครับผมเขารู้ว่าเราไม่ทำร้ายนะครับผม นกก็จะเริ่มเชื่องนะครับผม แล้ววิธีให้อาหารด้วยหนอนนะครับผม หนอนใช่ไหมนกทุกตัวนะครับผม ส่วนมากถ้าเป็น แก่ปลาจะเป็นลูกใบนะครับผม เราเอาหนอนไปล่อกับมือแบบนี้ไม่กินนะครับผม นกที่กินจากมือแบบนี้คือส่วนมากจะเป็นลูกป้อนนะครับผม นกป่านก พวกลูกใบพวกนี้แก่ป่า พอเราเริ่มทำวิธีที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับผมเมื่อนกได้ระดับหนึ่งเริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมครับผม วิธีที่จะให้อาหารก็คือ ให้อาหารหนอนเราเสียบไม้เลยนะครับผมสมมุติไม้หนึ่งคืบนะครับผม เราเสียบหนอนแล้วก็เราป้อนเอาไปให้ใช่ไหมครับผมทีนี้ไม้หนึ่งคืบมันยาวใช่ไหมครับผม พอนกเริ่มเชื่อใจถ้ามันกินในไม้ระยะไม้แบบหนึ่งคืบเลยนะครับผม นกก็จะเริ่มไว้ใจนะครับผม ทีนี้พอเริ่มกินเราก็หักไม้นะครับผม หักไปทีละนิ้ว แล้วก็เสียบหนอนนกใหม่นะครับวันถัดไป เราก็เสียบหนอนเอามาให้นกนะครับผม ทีนี้พอนกกินอีกใช่ไหมครับผม นกเริ่มเชื่องแล้วนะครับผมเราก็หักหัวไม้อีกไอ้ใกล้อีกใกล้อีก ก็เราลองคิดดูว่าเมื่อนกมัน ใกล้มือทุกวันทุกวันทุกวันหลังจากนี้เวลาพอมันชินกับเราใช่ไหมครับผม มันไว้ใจเราแล้วนะครับผมหลังจากนี้เราก็สามารถ ให้หนอนด้วยมือได้เลยนะครับผม พอนกเริ่มไว้ใจนะครับผมเพราะว่าเขาคุ้นชินกับเราใช่ไหมครับผม ทีนี้นกพอมันเริ่มไว้ใจใช่ไหมครับผม พอนกก็เริ่มไว้ใจเลยใช่ไหมครับผมเราก็เล่นหยอกล้อเข้ากับเขานะครับผม บางทีก็เอามาตั้งใกล้ๆเก้าอี้แล้วเราก็นั่ง ในระดับเดียวกับเขาครับผม นั่งแล้วก็เล่นพูดคุยนะครับผม พูดง่ายๆก็คือ ใจครับ เราต้องเอาใจใส่ใช่ไหมครับผม ยิ่งนกแก่ป่านะครับผมกว่าจะคุ้นนี่ยากมากนะครับผม โอ้ต้องปรับหลายหลายวิธีนะครับผม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งแต่ไม่ค่อยอยากให้ทำนะครับผม วิธีนี้จะโหดร้ายนิดนึงนะครับผม วิธีสุดท้ายนี่ก็คือ เราให้อดอาหารนะครับผมก็คือเราคว่ำ ถาด แก้วอาหารเราจะไม่มีให้มีอาหารเลยนะครับผม ผลไม้ก็ไม่ให้กินเลยนะครับผมก็คือให้แต่น้ำใช่ไหมครับผม เหมือนเช้าแล้วใช่ไหมครับผมเที่ยงเขาไม่ได้กินมาทั้งวันใช่ไหมครับผม เพราะว่าเริ่มบ่ายๆเริ่มเย็น เราป้อนหนอน ลองคิดดูครับ คนเราก็เหมือนตอนอดนะครับ ตอนไม่ได้กินอาหารเราก็หิวใช่ไหม ครับ นี่แหละสูตรนี้ผมเคยใช้จากแก่ป่าลงมากินในมือเลยนะครับผม เพราะว่ามันอดมาทั้งวันใช่ไหมครับ เหมือนคนเราไม่ได้กินข้าวครับผม มันก็หิวนะ แต่สูตรนี้ มันจะใจดำนิดนึงนะครับผม แต่ได้ผลนะ ผมเคยลองแล้วนะครับผม แล้ว สำหรับผมนะ มันอยู่ที่นิสัยนกด้วยนะครับผม 10 ตัว มันอาจจะเชื่องแบบสุดๆเลย 7-8 ตัวนะครับผม มันจะมีตัว2ตัวนะครับ บางตัวที่มันยอมตายแล้วก็มีนะครับผม มันไม่กิน แต่ สำหรับเพื่อนๆผมฝากให้ทำวิธี1 2 3ดีกว่านะครับ วิธีสุดท้ายนี่ทรมานสัตว์อย่าไปทำนะครับผม วันนี้ผมก็มี วิธีที่สอน ให้เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะครับผม เหมือนขั้นแรกที่ผมบอกใช่ไหมครับผมแขวนต่ำใช่ไหมแขวนนกกรงต่ำ เราเดินผ่านบ่อยๆนกเกิดความเคยชินทีนี้นะนกมันจะนิ่งนะครับผม บวกกับการล้วงมือเข้าไปเปลี่ยนอาหารอะไรบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ ทีนี้นกมันก็จะ คุ้นชินนะครับผม แล้วก็ถ้าไม่ตายเลยนะครับหนอนไข่มดแดงพวกนี้ ถ้าจับซิกได้ว่านกตัวนี้ชอบอะไรนะครับ เลยจะดีมากเลยนะครับผม ถ้าลองหมดแล้วทุกอย่างไม่ได้ก็คอยไปใช้วิธีสุดท้ายนะครับผม แต่ก็จะสงสารนกนิดนึงนะครับ เพราะให้อดทั้งวันแล้วไปกิน ตอนเย็น สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ